สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับมาอยู่กับผม IceSeed นะแล้ววันนี้ก็อยู่ในเกม Resident Evil 7 นะครับผมโอ้โหนะฮะอยู่กับ DLC ปลายทางของ Zoe End of Zoe นะครับผม ก็ ผมยังไม่ได้เล่น อีก DLC นึงนะก็คือไอ้ Not a Hero นะฮะไอ้ Chris Redfield นั่นเองนะครับ ซึ่งเพราะว่า ซับไทยมันเหมือนจะ bug นะครับ มันไม่ยอมขึ้นซับไทยให้ผมเดี๋ยวผมต้องไปลงใหม่ นะครับผม ก็เลยแต่โซอี้ขึ้นได้มันขึ้นอยู่ เอาเลยแล้วกัน เอาเลยแล้วกัน แล้วพรุ่งนี้มันก็จะมีภาค 8 มาแล้วด้วยนะฮะ ก็เลยต้องลงแบบไล่เลี่ยกันอะ <laughs> ลงแบบวันหนึ่งก็น่าจะลงแบบ ไอภาค 8 ด้วยก็ลงเจ้าพวกโซอี้เอ้ยนะ DLC ของ ภาคนี้ด้วยนะครับก็ลงควบคู่กันไปเลยนะครับผม แยกสมองนิดนึงนะ เออ <laughs> ผมเนี่ย <coughs> โอเค ก็อาการไอผมยังอยู่นะครับ ก็จะมีบางช่วงที่ผมไอ ก็ต้องขออภัยด้วย หลายวันแล้ว ไม่รู้ว่าผมติดโควิดหรือเปล่า แต่ก็ พยายามที่จะไม่คิดถึงมัน <laughs> ก็เกือบจะเป็น <laughs> กลุ่มเสี่ยงนิดหน่อยนะครับผม เนี่ยไอแล้ว มันคันคอเฉยๆ มันไอแห้งอ่ะเออ ชิบหายแล้วกู ไปเริ่มใหม่แม็กเลย <coughs> ขอโทษครับผม โอเค มา เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เรามาดูกันว่าโซอี้ที่ยังไม่ได้ รับยาแล้วเราทิ้งเธอไปอ่ะ ปล่อยเธอไปก่อนอ่ะ จะเกิดอะไรขึ้นกับเธอบ้างนะครับ ใน DLC นี้เราจะได้รู้กัน Yeah boy come on
I had to use one of them.
ผมต้องใช้วัคซีน
There's only one left.
ตอนนี้เหลือแค่หลอดเดียวเอง เอ้อนี่คือ
Fine. It was foolish thinking I could escape.
ไม่เป็นไร
I'm sure there's someone who can help.
นี่ คือ
This is my home.
ที่ผมบอกนะเป็นทางที่มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
Apparently I belong.
I'll send help.
เนื้อเรื่องหลักของเขานะครับ
Don't bother. There won't be anyone left to help!
คงไม่เหลือใครมาช่วยฉันแล้ว จะไม่ค่อยอ่านสักเท่าไหร่นะ เพราะว่า เดี๋ยวมันจะไอนะครับผม เก็บแรงไว้พูดกัน <laughs> ทุกคนอ่านซับกันด้วยนะครับ นะแต่ว่าจะมีบางช่วงที่ผมต้องอ่านนะ เพราะว่าเพื่อจะได้แบบเป็นอารมณ์ เฮ้ยโซอี้เป็นไรอ่ะ เธอ
No!
ไม่
Evie, please!
ได้โปรดอีพี่ Oh my god อ้าว โซอี้กลายเป็นหินแล้วอ่ะ โดนเมดูซ่าครับ มองตาไปที่เมดูซ่าเข้าไป แตก โอ้ย
We got a casualty here.
ใครอะ
Hey, I think she was in the dossier.
What the hell you boys up to?
ไอพวกนั้นมันคือใคร
That's her, all right.
นั่นคือเธอ สินะ
Zoe Baker.
โซอี้เบเกอร์
She's still breathing.
ยังหายใจอยู่
Call it into HQ.
Did you say Zoe?
รีบติดต่อฐานเร็ว แกพูดอะไรนะคุณครับ
Sir, do you live here?
What the hell's wrong with her?
คุณเกิดอะไรขึ้นกับเธอ
We're here to help, so
Zoe!
โซอี้
everything...
What God's name have you done?
พระเจ้าพวกแกทำอะไรเธอ
Sir!
โอ้
Stop!
หยุดนะ เฮ้ยเขาจะมาช่วยมึงใครเนี่ย
Oh my goodness.
โอ้พระเจ้าช่วยโซอี้
Zoe. What the hell do they do to you?
พวกมันทำอะไรหลานน่ะเรียบร้อยลุง เฮ้ยปู่ใช่ไหม ปู่ซัดเข้าไปหนึ่งทีเข้าไป ไม่ถามเรื่องสุขภาพ เฮ้ยโซอี้ครับ ลอกคราบนะฮะผมไม่รู้ว่าภาค8จะเจอกับโซอี้หรือเปล่านะเพราะว่าในเรื่องอ่ะมันต่อกันเลยเว้ย
Listen to me. We're here to help.
ฟังผมนะ เรามีวิธีช่วยเธอ
No,
ไม่
I don't believe you, boy.
กูไม่เชื่อมึงแล้วไอ้หนุ่ม
Tell me,
บอกมา สิ
what kind of help comes in a helicopter gunship?
มาช่วยยังไงถึงกับขี่เฮลิคอปเตอร์แบบติดอาวุธมาด้วยอ่ะ
You don't know what you're talking about.
คุณไม่รู้หรอกว่ากำลังพูดถึงเรื่องอะไร
You don't get it.
อย่าไม่เข้าใจ
You think I don't know
แกคิดว่าฉันไม่รู้
who you people are?
หรอว่าพวกแกเป็นใคร
With all these
อีกทั้งพวกปีศาจที่
monsters running around here.
วิ่งเพ่นพ่านอยู่ข้างนอกนั่นนะฮะ
Tell me,
บอกมาดิ
where'd they come from?
พวกมันมาจากไหน
It's not what you think.
มันไม่ใช่อย่างที่ คุณคิดเลย
You don't understand!
คุณไม่เข้าใจอะไรเลย
I don't understand.
กูฉันไม่เข้าใจหรอก
You see that girl back there?
เห็นผู้หญิงข้างหลังไหม
Look! That there, my brother's little girl. My niece, you understand?
ลูกสาว น้องชายฉันอ๋อเป็น
And around here,
ลุง แถวนี้น่ะเป็นครอบครัว
family is a righteous cause.
สำคัญ ที่สุด
And you ain't gonna kill my family.
และพวกแกก็ฆ่าครอบครัวของฉัน อาจจะแปลไม่ตรงนะ
Now see, that ain't something I can buy.
ฮะ ทีนี้รู้หรือยังว่าทำไมฉันถึงทนไม่ ได้นะฮะ
For fuck's sake.
ให้ตายเถอะเลย
She's infected.
เธอติดเชื้อ
She's dying. And we're both gonna fucking die if we don't get the fuck out of here right now.
เธอกำลังจะตาย เรา ก็จะตายถ้าเราไม่ออกจากที่ นี่
She ain't dead yet, boy.
เธอยังไม่ตายงั้นเหรอไอ้หนุ่ม
So I figure you better do something about it. Before I feed you to your little friends outside.
แล้วแกต้องทำอะไรสักอย่าง
Okay.
ไอ้อ่านซับไปก่อนนะ
There's a cure.
ยังมีทางรักษาอยู่ครับพูด เพราะเลย
You're lying to me.
แกก็ ลุง
I'm not lying.
ทำอย่างนั้นทำไม
I'm not lying.
โอ้ my god
We were on our way to get her treatment, and you fucked that up when you jumped us. They're probably still waiting for us right now.
<laughs> โอเค คือเขาจะมาช่วยแหละแต่ว่าลุงเขา
Where?
ใจมันร้อนรุ่มเข้าใจป่ะ ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าที่ไหนฮะ พวกแกอยู่ที่ไหน
They took it to an old shack,
พวกเขาเอายาไปที่ กระท่อมเก่าๆ
not too far from here.
ไม่ไกลจากที่นี่ โอ เค
It's there.
มันอยู่ที่นั่น
I swear.
สาบานได้ ฉันจะเชื่อแกสักครั้งนะกับไอ้หนุ่ม เพราะฉันน่ะเล่นจบมันรอบหนึ่งแล้วยะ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  The fuck โอ้ บันทึก นั่นมันไม่ใช่นั่นมันไม่จอยมันทุยนั่นมันไม่ใช่จระเข้ที่ฉันเคยเห็นก่อนหน้านี้ออกไป เช็คแนวกั้นตามปกติฉันเห็นแล้วว่ามีจระเข้ตัวหนึ่ง เลยไปดึงมันขึ้นมาแต่แท้จะเป็นจระเข้ปกติพระเจ้าเขี้ยวใหญ่ๆของพวกมัน พร้อมกับกรงเล็บนั่นพุ่งเข้ามาฉันเลยต่อยมันต่อยเลยเหรอวะก่อนที่มันจะ ฟังเขี้ยวไปที่บนตัวฉัน ลุงต่อยจระเข้ที่กลายพันธุ์อ่ะนะลุง ว้าว the fuck ไม่คิดเลยว่ามันจะได้เห็นกับตาเพราะนั้นได้เลยว่าต้องเป็น พวกรัฐบาลที่เหี้ย <laughs> มาทำการทดลองกับคน และสัตว์แน่ๆทั้งหมดนี้คือคงอธิบายได้ถึงเฮลิคอปเตอร์ที่บินมาเมื่อเร็วๆนี้ นี่ก็ ปกติครับก็คิดถึงรัฐบาลเป็นอย่างแรกนะครับผม ก็นั่นแหละ พวกคนฝรั่งเขาจะคิดอย่างนี้นะพวกอเมริกา พวกรัฐบาลนั่นแหละเป็นคน ชักใยเวลาเกิดเรื่องร้ายๆอะไรพวกนี้นะฮะ เห็นประจำอ่ะ นี่มึงดึงหัวของปีศาจ มาโต๊ะกินข้าวน่ะนะ ลุงแม่งแน่มากๆเลย
We're gonna fix this, Zoe.
เราจะแก้ไขเรื่องนี้โซอี้
You're my family.
หลานคือครอบครัวของลุง ใช่แล้ว เธอคือครอบครัวของฉัน และฉันต้องไปทำอะไรต่อ ออกนอกประตูนะ บอกว่า นี่คือกระท่อมนะฮะก็คือ ครอบครัวเบเกอร์น่าจะรวยจัดๆเลยนะเพราะว่ามีพื้นที่ที่ใหญ่มากพื้นที่แบบครอบบ้านเขาใหญ่โคตรๆเลย จะใหญ่เกินไปแล้วนะนี่ save แม่งเลยพี่ไอนัก save perfect ก็ขอภาวนาไม่ให้ผมไอนะฮะ ลุงไม่มีอะไรเลยเหรอ ถามจริงๆเถอะ อันนี้อะไรอ่ะ ขอดูนะครับ สมุดบันทึก วิธีการฆ่าพวกมันร่างกาย โคตรถึกแต่หัวอ่อนแอมากต่อยไปที่นั่น <laughs> อะไรนะ ต่อยไปที่นั่นอ่ะ ต่อยนะปล่อยหมัดให้มันเร็วและมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ซ้ายขวาขวาตามด้วยเย็บขวาที่เหมาะสม <laughs> อันนี้ก็ <laughs> วิธีการต่อย โอเคซ้ายซ้ายซ้ายใช่ไหมซ้ายขวาขวา เย็บขวาต่อซ้ายขวาขวาโอเคขวาซ้ายขวาตามด้วยซ้ายหนักๆ เพื่อน็อกซ้ายขวาขวาแล้วก็ขวาซ้ายขวา ซ้ายขวาขวา แล้วก็ขวา โอเคจำไว้นะครับเพราะว่ามันเราต้องออกหมัดแน่ๆครับ3พวกมันอะไรวะพวกมันละเอียดได้เมื่อกระทืบ อ๋อละเอียดก็คือฆ่ามันให้เละนะฮะ ย่อตัวและย่องเข้าไปด้านหลัง ยามที่พวกมันเผลอเพื่อจัดการโดยไม่ต้องเปลืองแรงสูงนะฮะโอเค แปลแบบ แปลกๆนิดนึงแต่ก็โอเคนะฮะ เดี๋ยวเรามาฝึกกันนะฮะเดี๋ยวผมขอเก็บรอบนึง ซ้าย ขวาขวาแล้วก็ขวานะฮะแล้วก็ ซ้ายขวาซ้ายขวาแล้วก็ขวาซ้ายขวาขวา ก็คือต่อยมั่วนั่นแหละพูดง่ายๆนะ ไปจัดไป ไม่ต้องอะไรมากนี่อะไรอ่ะ นี่ <laughs> ซ้ายเฮ้ยมันยังดิ้นอยู่เลย what the fuck ซ้ายขวาซ้ายขวาขวาซ้ายอยู่นี่โอเคซ้ายซ้ายขวา ขวา นี่ฮะ ไป <laughs> เชี่ยอะไร ศพนะครับเป็นศพ <coughs> ไม่ใช่พวกกลายพันธุ์นะครับ ว่า What the fuck หนอนด้วงเหรอ กด E อ๋อ เมนูผสมนะฮะ เอาหนอนด้วง มาผสมยางั้นเหรอ เอากูถามจริงเถอะ What the fuck หนอนด้วงมาทำเป็นน้ำแกง น่าอร่อยดีนะ ว้าววะ โอเคฮะไปดีกว่า เรารีบเล่น เฮ้ยตะขาบบอยกูถาม โอ้ สัตว์ตัวเล็กตัวน้อยนะฮะ เอาพวกสัตว์แมลงพวกนี้มา
All right, you moldy motherfucker.
เอาละไอ้พวก งก
I can take you fuckers with my bare
เอ้ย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 อ่ะเฮ้ยย่าเฮ้ยฮ่าเฮ้ยเฮ้ยย่าย่าย่านี่ไงกระทืบขาไปหนึ่งที โอ้โหลุง ลุงไม่อย่างเดือด ลุงครับ ต้องฝากตัวรับใช้นายเลยว่ะ โอเคฮะไปต่อลุงแม่งแบบ ลุงแม่งโกรธเฮ้ยอันนี้ย่องได้ใช่ไหม โอเคฮะเดี๋ยวเราจะย่องไป execute มันนะครับ แฮะ กดนั่งไป execute มัน เราจะไม่เปลืองแรงนะฮะ เอาแม่งก่อนเลยละกัน เอาแม่ง Hello motherfucker
Die, motherfucker.
เฮ้ยจริงด้วย Die motherfucker ตายเถอะไอ้ลูกหมา ไอ้ลูกแมว พวกนี้เป็นศพคนหมดเลยใช่ไหม เราจะนุ่มนวลกับเขาสักหน่อยนะฮะหมานี่ที่ลงมาแล้วก็ หักเลยครับผม บอกเลยว่าหัวแตก ลุงไม่ธรรมดา อาจจะมี ไม่แน่นะ ภาค8นะ บอกเลยนะ ลุงคนเนี้ย ถ้าอยู่ในองค์กรอะ สบาย <laughs> คือถ้าลุงเขารักหลานจริงๆอะภาค8อะโซอี้ต้องมาอยู่กับองค์กรเว้ยเพื่อรักษาต่อใช่ป่ะล่ะแล้วยังไงลุงก็ต้องตามไปเว้ยเชื่อผมป่ะ เชื่อแบบจินตนาการล้ำเลิศ ตุ๊กตาฟางว่ะ ฮะเก็บตุ๊กตา ฮะ เพื่อเพิ่มพลังโจมตี 1% ฮะตุ๊กตาฟางอะนะ เก็บเพื่อเพิ่มพลังโจมตีครับ1ตัวเท่ากับ 1% แปลว่ามีอีก ไม่รู้เท่าไหร่นะ มันแปลกดีว่ะ ตะขาบ <laughs> โอ้อยากลองกินตะขาบมันกินได้เลยปะ เดี๋ยวก่อนนะฮะลองมันกินได้ปะ อ๋อคุณไม่จำเป็นต้องใช้ตอนนี้เดี๋ยวผมจะลองกินดูว่ามันจะกินตะขาบเลยหรือเปล่า เฮ้ยลุงก็ทันสมัยไปนะโอ้ the fuck โอเค โว้ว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  อะไรนะ
What the?
นี่มันอะไรอ่ะ พวกทหารนะครับ
Yeah.
โอ้ อี ยารักษาติดเชื้อของอีไท
Jesus Christ.
พระเจ้าช่วยกล้วยถอด หุ่นเละเลยอะ เชื้อโคตรน่ากลัวเลยว่ะไปละ นั่นไงเฮ้ยซ้ายขวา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 ซ้าย ซ้ายขวาซ้าย กาทืบ มันต้องอย่างนั้นสิวะกาทืบ ซ้ายมันมีอะไรนะขวาซ้ายขวาขวา ใช่ไหม นี่ไอ้ ไอ้ ฮัลโหลซ้ายขวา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 ซ้ายขวาซ้าย ซ้าย ขวาซ้ายขวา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 ซ้าย ขวาซ้ายขวา ยับยับยับยังไม่ตายอีก อ๋อนี่ไง ซ้าย มันมีแบบอะไรนะ ซ้าย ขวาซ้ายขวาแล้วก็ขวาใช่ป่าวะ เฮ้ยโอ้ผมเก็บสมุดไปแล้วด้วยสิใช่ไหมละ ไม่เป็นไร ไหนนี่ อย่านะ อย่านะขอละ ไม่มีนะฮะคิดเองคิดเอง กลับไปที่กระท่อมนะฮะ ไม่รู้ไอ้ โว้ this welcome to Jurassic World Holy fuck what the fuck
No.
เฮ้ยจระเข้นะ
No, no, no.
ไม่นะไม่เชี่ยจระเข้ ลุงต่อยหมัดใส่จระเข้พวกนี้นะ เฮ้ยดี มั่นใจเลย
Zoe!
โซย ช่วยไอ้หนุ่มนี่ก่อนได้ไหม ไม่รู้เสียงผมดังไปหรือเปล่านะขอ
All right now.
เอาละขอให้ มัน
Just let it work.
ได้ผลเถอะ อุ้ยยานิดเดียวเองนี่หว่า ไม่น่าจะช่วยได้ ฮ่า โอเคมันเทาได้อยู่ฮะแต่มันช่วยไม่ได้อยู่แล้ว นี่ไง
God damn it!
เว้ยเนย
Why ain't it working?
มันไม่ได้ผลวะ ยาคนละ ตัวลุง
Wasn't full, was it?
มันไม่เต็มหลอดใช่ ไหมอะ
It won't be enough.
ยามีไม่พอ
She needs a full dose to heal completely.
เธอต้องได้รับเต็ม หลอดเต็มโดสเพื่อรักษามัน
There's more at our base.
จะมียาอีกจากฐาน ของฉันอะ
Just untie me, and I'll take you there.
แก้มัดและผมจะพาไป
Please!
What base?
ได้โปรด ฐานอะไรเอาเฮ้ยแก้มัดก่อน โอ้โห ลุง อุ้ย โอ้โหตัวขาดครึ่งเลย ลุง
Shit. Gotta get Zoe out of here.
ชิบหายแล้วฉันต้องพาโซอี้ไป เชยเขาไม่ทำอะไรผิดเลยด้วยซ้ำอ่ะเพราะมึงเลยลุง ผมโกรธจริงนะเนี่ย โซอี้มา หลานต้องไปกับลุง หลานต้องรอด โอ้ shit เฮ้ยเบเกอร์นี่หว่า
No! We gotta get going.
เราต้องไปจากที่นี่ เหมือนตัวร้ายเล่นเป็นเทนเลยมันชื่อตัวอะไรนะ ไอ้เจ้านั่นไอ้ตัว หนวดปลาหมึกอะ ช่างแม่งแล้วกันลืมไปละการ์ตูนเก่าเก่า ไป ละ
Oh my God.
โอ้พระเจ้า
Horror movie bullshit.
นี่มันหนังสยองขวัญโคตรโคตร ไป โซย อีกไม่นานหรอกหลานจะรอดแล้วล่ะ
All right.
โอเค
Okay.
ไม่เป็นไรนะโซ ย
It's okay now, Zoe.
เชื่อมือของพี่ไอซ์และลุงได้เลย บอกเลยว่าการจับ What the fuck Hey Hello โหย
God damn it all.
บรรลัยไปหมด เป็นการแปลกันไป แปล เจีย ต่อนะครับผม เราจะ part เดียวจบเลยไหม มัน DLC ไม่นานนะครับ มันจะนานตรงผม อ่าน
Soldier Boy said the meds were at some kind of base.
ไอ้ หนูทหารนั่นบอกว่ามีฐานลับอยู่ใช่ไหมล่ะ ไปฮะ ว้าววะ
Now where in all hell did this wall come from?
แล้วไอ้ กำแพงบ้านนั้นมันมาจากไหนวะ จริง จากไหนวะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ ตอนนี้เราเคยมาใช่ไหมมันเป็นเรือใช่ไหม
Looks like somebody left the lights on.
ดูเหมือนจะมีคนเปิดไฟทิ้งไว้นะ
That's good enough for me.
นั่นมันก็ดีกับสำหรับฉันเลยแหละ เฮ้ยตรง เดี๋ยวก่อนนะ ผม ใน DLC หลักอะตรงนี้จะเป็นเรือหรือเปล่า ใช่ไหม ผมไม่แน่ใจว่ะ เพราะกำแพงมันอยู่ดีมันโผล่มาได้ไงอะไม่เคยเห็นเลย แล้วเอาตรงๆเลยลุงอยู่ตั้งนานแล้วทำไมลุงไม่รู้วะ มันต้องมีการสร้าง
Don't you worry, Zoe.
อดทนหน่อยนะหลาน
Just a little further.
อีกนิดเดียวเอง ไปฮะ คุณหลาน หลานสาวสุดน่ารัก แต่หลานชายนั้น สุดที่จะบรรยายจริงๆ หลานสาวนี่พอเป็นคนนะ
That's the base, all right.
อ้าว ซับไม่โอ้
Oh, come on.
ไอเวน เอ้ย
Not now, Gator.
ไม่ใช่ตอนนี้เจ้าน้องน้องโอ้ ไม่ใช่เจ้านี้นะน้องน้องเคคุง เก็บได้ปะ เอ๋ เพิ่ม 2% สินะ ฉันจะเก็บแกไว้เยอะๆเลย แล้วช่องมันเป็นยังไงวะ เดี๋ยวค่อยดูนะ มันดูไม่ได้ตอนนี้ โว้ Oh hell no ว้าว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 
Okay, you'll be safe here.
โอเค หลานจะปลอดภัยจากที่นี่นะ ไป
Now just you wait here.
แล้วที่นี่ก่อนนะ
I'll be back with something to make you better.
ลุงจะทำให้หลานดีขึ้นเมื่อกลับมาละหือ กระเฮี้ยนกระหือลือนะหือ ไปครับ save ไปครับ ไม่ใช่เรื่อง save ทับไปเลย รอบเดียวพอ part เนี่ย ยังไงก็ต้อง ยาวๆอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวลงคลิปไม่ทัน คอผมดีขึ้นมากเลยนะตอนนี้ ต้องขอบคุณน้ำมะนาวของคุณแม่นะ แล้วก็ การนอนเร็วของผมนะครับ <laughs> นอนเร็วมันช่วยได้เยอะจริง ถ้านอนดึกแบบอดนอนอย่างเงี้ยแม่งทำให้แย่ลงนะครับ อาการพวกนี้ เฮ้เอาอยู่ไปด้านหลังมัน เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้ Hello motherfucker แตกไป นี่รู้สึกจะเขาน่าจะทำการเริ่มการทำการทดลองแล้วนะฮะ คือน่าจะล่าจระเข้แล้วมาทดลองละแต่ทุยทดลองไม่ อ้าว แล้วก็กลายเป็นเจ้าพวกนี้ไปหมดเลยเหรอ ผมอยากต่อยอะเอาตรงๆนะ แต่ว่า ไม่อยากเปลืองแรงเลยว่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับ อุ๊ยช่วยหน่อยนะครับสนับสนุนหน่อยนะครับ ช่วยหน่อยนะครับผม สนับสนุนหน่อยนะครับ โอ้ยตัวนี้ ช่วยหน่อยนะครับสนับสนุนหน่อยนะครับผม สนับสนุนหน่อยนะ <laughs> เละ ตรงนี้มีของหรือเปล่าเราไปดูกันก่อนนะ ไม่มีอะไรเลย เรามาดูว่าคอมพิวเตอร์มีอะไรบ้าง ที่นี้มี ด้วง เอ๊ะมันทำไมมันเอาพวกหนอนด้วงมามันเป็นหนอนด้วงใช่ไหมมันเอามาเป็นมันทดลองอย่างนี้ได้ยังไงอะเอามาดูได้ไงวะ ผมว่าไอ้หนอนด้วงเนี่ย มันต้องติดเชื้อแน่ๆเลยวะ แล้วมันก็ทำให้ มีพลังในการรักษาเพิ่มขึ้นหรือเปล่า แปลว่าลุงก็ติดเชื้อดิงั้นอะ โอ้โห nice เล็ง แล้วก็ โอ้โห เฮ้ยอากูอะไรอย่างชอบเลยครับพี่น้อง เอ้ย ฮุบมืออัชอัชอัชซ้ายขวาซ้ายซ้าย ไอ้นี่มันขวานี่ สุด save จุด save ยับเลยฮะจุด save อย่างเยอะ บางทีก็ถี่เกินไป แต่ก็ถือว่าใช้ได้เอามาอีกแล้วมวย จะมาจะมวยก็มา เฮ้ยซึบอ่ะ อย่า ห้องทดลองอีกแล้วนะฮะ มีของเต็มเลยอู้เดี๋ยวก่อน นะ
A paddle boat? Damn it.
เรืออะไร วะเวนเอ้ย
You boys ain't making this simple.
ทำไมมันยุ่งยากจังเรืออะไรวะอ๋อเรือลำนู้นนะฮะ โอเค มาดูครับคำสั่งที่มีดังต่อไปนี้และขอให้มีผลทันที เชื้อ มิวเทไมซีด เชื้อมิวเทไมซีดได้ หลุดออกมาในพื้นที่บึงและมันคอยเปลี่ยนสิ่งที่มันเจอให้เป็นสายพันธุ์ใหม่ทางเราจึงไม่ยอมเสี่ยงที่จะให้ สารประกอบตัวยาได้รับความเสียหาย เพราะหากตัวยาได้รับการ <laughs> ปนเปื้อนมันจะไร้ประโยชน์ทันที ให้ส่งทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับการสังเคราะห์ตัวยาไปเก็บไว้ในเรือเล็กๆโอเค เรือลำเล็กนะครับจุดหมายต่อไปของเรา ไปกันเลยจะมีการอ่านกระอุกกระอักเหมือนเคยนะครับ What the fuck อุ้ยเชี่ย
You
แก
best stay back now.
ควรจะถอยไปดีกว่านะ เฮ้ยโอ้ย อุ้ยตั้งการ์ดลืมไปแล้วนะว่ามันการ์ดยังไง ไงวะ ไอ้น้องชาย มาทำอะไรที่นี่ล่ะอะน้องชาย สามฮิตสี่ฮิต เอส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  ยับซ้ายขวา โอ้
You ain't gonna bother us no more.
ว้าว แกมันรังควานพวกเราทำไม่ได้อีกต่อไปแล้วไอ้หำกว่าไม่ทันขอโทษ อ่านไม่ทันครับ <laughs> ว้าว เรือลำเล็กใช่ไหม ต่อยไม้แม่งเลย ผู้เชีย อะไรวะไอ้นี่ เลิกยุ่งกับฉันสักที อัส อัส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 อุช ด็อกคิกพี่ไออ๋อ ซ้ายซ้ายขวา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  มันน่าจะคอมโบได้นะรู้สึกจะเป็น ซ้ายซ้ายขวาขวาแต่มันต้องโจมตีมอนก่อนนะฮะโอเคเรามียาแล้วเดี๋ยวผมจะลองกินดูดิมันจะหยิบแมลงมากินไหม เอ้ว ไม่เลว มันเข้าขั้นเลวร้ายเลยลุงครับ ไม่ได้ไม่ได้เราต้อง ใช้น้ำยานะผสมยาเข้าไป เฮ้ย เฮ้ย อีกเลวเหรอ ไปก็ไป มันมาแล้วมันมาแล้ว อ้าวมันเดินไปแล้วฮะ บอกกูไปแล้วกูไม่ยุ่งแล้วหมัดหนักเหลือเกิน เก็บไปครับโอ้ว้าว อีกแล้วเหรอ save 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 เมื่อเขามีตั้งให้ save เราก็ต้อง save นะเป็นมารยาท ใช่แล้ว ผมขออ่านคู่มือหน่อยดิ ผมเอาคู่มือไปคู่มือไปด้วยแล้วกัน รู้สึกจะมีประโยชน์ ซ้ายขวาขวา แล้วก็ขวายาวแล้วก็ขวาซ้ายขวาแล้วก็ซ้ายสายคอขวาซ้ายขวาซ้ายโอเค ขวาซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวาขวาขวาแล้วก็ขวาซ้ายขวาซ้าย งงไหมงงเดี๋ยวก็ลืมรอแป๊บนึงนะ ลูกพ่อไอ้ไง ขอเพียงนัดเดียว รู้เรื่อง เอาไม้ กำลังจะบอกเอาไม้กูคืนมาด้วย เดี๋ยวเราเจอน้องเข้นะฮะสองตัวนะฮะ เราขอตัวนี้ก่อนเลยแล้วกัน ไปฮะ เราเจอ เราเก็บไปผมไม่อยากฆ่ามันสงสารมัน ไม่ใช่มันเปลือง ข้างบนมีของนะครับ โอเค และเราก็ฆ่ามันอีกรอบหนึ่ง ว่าแล้วว่าแล้ว เดี๋ยวไปเอาของกันครับ มันมีไม้เหลืออยู่ ไอ้ชา เหลืออยู่เต็มเลย เดี๋ยวเวลาลองของใหม่ ขวาซ้ายขวา ซ้ายอุ้ยยัดแค่ เฮ้ยเดี๋ยว control น้ำแกงช่วยคุณได้ ขวาซ้ายซ้ายขวาซ้าย โอ้ย ไปก่อนนะซ้ายขวาซ้ายขวา มาจัดหน้าเข้าไป ซ้ายขวาซ้ายขวาเฮ้ยมันต้องขวาซ้ายขวาซ้ายดิ เย็บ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 อ่ะ เอามาเอามาเอามา เฮียโอ้โห ขึ้นอืดครับจระเข้ขึ้นอืด เนี่ยถ้าจระเข้ตายขึ้นอืดอย่างเงี้ยแหละปกติ <laughs> เอาซะน่าเกลียดน่ากลัวเชียว ไปต่อ ยาวๆ part นี้ ผู้พ่อทำเพลงไม่ได้ฮะ โอเคผม <coughs> เห็นจระเข้แล้ว ไอ้ไงแม่นๆหน่อย โอ้มาอีกตัวแล้ว ไอ้ไงแม่นๆหน่อย ก็ยังดีนะมันใช้แค่หนึ่งจึงเท่านั้น แต่ลุงนี่แบบ แข็งแรงมากเลยนะ การปาได้ขนาดนี้ไม่คนต้องแข็งแรงมากเลยนะฮะ ปาทะลุขนาดนั้นนะไอ้เชี่ยโหใช่ไหม ปลดล็อกแล้ว save แล้วอะไรวะ save เยอะจัง ตกปลาสักหน่อยไหม ไม่มีอะไรที่ต้องเก็บนะครับ โอเค ผมไม่รู้ว่าผมพลาดตุ๊กตาหุ่นฟางหรือเปล่านะแต่ว่า ไม่เป็นไร save เพื่อเป็นมารยาท ไปต่อเลยครับผม เชียวเรือลำเล็กครับเรือเล็กนิดเดียว โอ้ น่าสนใจ ไปต่อ เร็วกว่านี้ลุงเชื่อผม เพราะโซอี้ต้องการความช่วยเหลือ อย่างมาก เลยจริงจริง เฮ้ย ผมไม่รู้เวลามันผ่านไปนานหรืออย่างนะที่ อีธานเขาอ๋อ กองเศษเหล็กเพื่ออะไรวะ เก็บไว้ก่อนนะครับ นั่นคืออ๋อเรามาอยู่อีกฝ้ากของกำแพงใช่ไหม ไม่นะไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ โอ้ว้าว อะไร save อีกแล้วอะไรวะ Save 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 <laughs> พี่ไอ้นัก save เจออะไรต้อง save หมด